คุณผู้ชมครับ ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านร่วมติดตามซีรีส์การเดินทางไปทดสอบ Toyota Hilux Revo GR Sport ใหม่ ณ ประเทศออสเตรเลียของพวกเราสื่อมวลชนไทย เพราะว่าทริปทดสอบครั้งนี้เราจะไปเริ่มตั้งแต่บ้านเกิดของ Toyota Hilux Revo GR Sport ไปดูกันว่ากว่าจะมาเป็นสุดยอดรถกระบะมันมีที่มาที่ไปอย่างไร และผมขอเริ่ม Ep.1 ของซีรีส์การเดินทางทดสอบรถแบบเจาะลึกในครั้งนี้ที่มหานครซิดนีย์ ณ Toyota Motor Corporation ออสเตรเลีย ที่ศูนย์กลางของความเป็นเลิศ The Center of Excellence สถานที่แห่งนี้เป็น Design Center และเป็นศูนย์ทดสอบรถหลายๆโมเดลที่จำหน่ายไปทั่วโลก และโดยปกติไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าไปข้างใน แต่ครั้งนี้พิเศษมากๆสำหรับสื่อมวลชนไทย ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เราเข้าไปเที่ยวชมศูนย์กลางของความเป็นเลิศ The Center of Excellence Toyota Motor Corporation Australia พร้อมกันครับ
ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Center of Excellence ของ Toyota Motor Corporation Australia นะครับ มาเยือนบ้านเกิดของรถหลาย ๆ โมเดลนะ โดยเฉพาะ Hilux Revo GR Sport นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปในบ้านเรานะฮะ แต่ที่นี่ก็ค่อนข้างจะ popular อาคารหลังนี้นะครับเป็นที่ตั้งของทีมดีไซน์รวมถึงทีมทดสอบด้วย เป็น Exclusive มาก ๆ ที่เราได้เข้ามาเยือนนะครับ มาวันนี้เรามาดูว่ากว่าจะมาเป็น Hilux Revo GR Sport เขาต้องทำอะไรบ้างนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ในเรื่องของไอเดียรับคอนเซปต์มาจากฝั่ง engineer นะฮะที่นี่ก็จะออกแบบดีไซน์นะครับ ดีไซน์ของ GR Sport ใน Hilux Revo เนี่ยมาจากรถแข่ง Dakar Rally นะเขาก็จะถอดแบบลงมานะครับว่าขับยังไงให้ได้แชมป์นะฮะมันโหดจริงๆในเรื่องของเส้นทางก็ต้องทนทานด้วยนะครับ ฉะนั้นต้องเอา 2 อย่างมารวมกัน คือความสวยความแกร่ง ความทนทาน นี่คือกว่าจะมาเป็นรถ Revo GR Sport นะวันนี้เรามาถึงถิ่นเลยนะครับแล้วก็วันนี้เขาได้เล่าให้ฟังด้วยว่าทำไม GR Sport ถึงออกมาเป็นแบบนี้นะครับแน่นอนรถเปิดตัวแล้วขายแล้ว สเปคต่างๆนะฮะหลายคนก็ชื่นชอบนะครับเพราะว่าเขาบอกผ่านไป 3 เดือนมีออเดอร์มากกว่า 700 คันนะครับฉะนั้นลดราคาแบบ1.5 ล้านอย่างนี้ ก็มีคนที่ถูกใจนะครับแล้วก็ มันมีการแข่งขันนะมีแฟนแต่ละค่ายก็จะมีคนวิจารณ์เหมือนกันในเรื่องของสเปคต่างๆ วันนี้ทาง Toyota นะครับก็เชิญทีมดีไซน์ ทีมทดสอบมาตอบคำถามสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ผมมาเยือนที่ Center of Excellence เนี่ยได้ความรู้ไปมากๆนะฮะทำให้เข้าใจเขาด้วยแหละนะครับ แล้วก็ เราก็มีความรู้เพิ่มขึ้นรวมถึงเขามีแพมมานิดนึงนะในเรื่องของการพัฒนารถ gen ใหม่นะครับสิ่งที่ได้แล้วก็สิ่งที่ได้รู้จักลูกค้าจากรถ gen นี้ ผมปล่อยคลิปรีวิวทดสอบไปแล้วนะครับขับในเมืองไทยนะแต่วันนี้เรามาถึงออสเตรเลีย รู้จักมันมากขึ้น ผมก็จะมีมุมมองใหม่นะครับไปขับทดสอบมันใน Outback เดี๋ยวผมจะไปทดสอบแบบในถิ่นทุรกันดารนะครับ Outback เนี่ยคือถิ่นห่างไกลความเจริญ แต่นิดนึงที่จะบอกนะครับก็คือสเปคที่ผมมาทดสอบเนี่ย มันเป็นสเปคออสเตรเลียนะครับมันจะมีdetail ที่แตกต่างกันอยู่หลายเรื่องนะผมก็จะเล่าให้ฟังด้วย ใครที่ดูคลิปวิดีโอของซีรีส์นี้นะครับถ้าเป็นแฟนรถกระบะนะเป็นแฟน รถลุยสไตล์ออสซี่อยู่แล้วได้ความรู้แน่นอนนะครับให้ติดตามเป็นซีรีส์ไปนะเพราะว่าเดี๋ยวรีวิวเปรียบเทียบให้ฟังด้วย แต่บอกไว้นิดนึงว่าสเปคไทยดีกว่า สเปคไทยเนี่ยเปิดตัวทีหลัง แต่ได้พวกยางได้อุปกรณ์อะไรต่างๆ ดีกว่าของออสเตรเลีย แต่จะมีบางอย่างที่เขาอาจจะเป็นสวยสไตล์เขานะพอเราไม่มีแล้วก็ชอบจะคิดว่าของเขาสวยกว่า แต่ผมจะบอกว่าสเปคไทยดีกว่านะครับโดยเฉพาะในเรื่องของยางติดรถมาจากโรงงานนะฮะของไทยเราเนี่ย ยางก็แพงกว่าของออสเขาเป็นเท่าตัวแล้ว คลิปนี้นะฮะเริ่มก็จะพิเศษเลยนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะมาเยือนออสเตรเลีย เดี๋ยวผมจะพาชม Hilux GRS นะเป็นสเปคของออสเตรเลียนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเวลาพวกเรารีวิวรถ Hilux Revo GR Sport ที่ไทย เราก็จะบอกว่าเราได้ตัวนี้ออสได้ตัวไหนนึกออกไหมฮะมันก็ไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาชมของจริงเลยว่าของไทยเป็นอย่างไรของออสเป็นอย่างไรนะครับ ก็มาติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับ นี่ครับนี่คือ Toyota Hilux GRS นะฮะแต่เราแปะเป็น GR Sport นะวันนี้เพราะว่าแบตเป็น GR เลย วันนี้เขาเล่าให้ฟังนะครับว่า ทำไมของ Toyota เนี่ยเลือกนะฮะ ที่จะ เพิ่มขนาดของ Fender ออกมานะครับเพราะว่ามันเป็น wide tread ฐานล้อมันกว้างขึ้นนะครับยางและล้อเนี่ยมันถูกถ่างออกมานะตามสไตล์แบบว่า Dakar Rally เลยนะเหมาะสำหรับสายลุย balance ในการขับขี่มันจะดีมากนะครับรถเนี่ยมันสูงขึ้นนะฮะ CG มันขยับแต่เขาขยาย tread ออกมันก็จะมีความ balance คือมีการยึดเกาะถนนที่ดี พื้นฐานเนี่ยมันมาจาก body เดิม นะครับแต่แชสซีใหม่ก็จริงแต่ body เนี่ยมันเดิม นะพวก Suspension Housing มันก็ยังเหมือนเดิม ฉะนั้นเขาก็เลยต้องเลือกแนวนี้ แต่สิ่งที่ได้ออกมาสำหรับ Hilux Revo GR Sport Gen นี้ก็คือ Fender ตัวเนี้ยโหดเป็น iconic เราจะเคยเห็นลูกค้าค่ายอื่นนะฮะให้ body ใหญ่มายังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ยังขยายตัว tread ให้กว้างขึ้น เอาล้อออกมา แล้วก็ไปติดโป่งซุ้มล้อขนาดใหญ่นะฮะของ GR Sport ก็เลยทำแบบว่าไม่เหมือนใครนะครับ บอกว่าถ้าจะทำเอาเข้าจริงๆเขาก็ทำได้เนาะถ้าจะขยาย body แต่เขาบอกว่ามันธรรมดาเกินไป เอา fender โหดๆแบบนี้ไปเลยนะครับนี่บนพื้นฐานเดิมนะครับ พูดแบบนี้ก็น่าสนใจนะ ถ้าตัวใหม่มาพื้นฐานใหม่ เขาจะพัฒนา GRS มาพร้อมกันเลยไหมนะทุกอย่างเนี่ยเท่าที่ผมจับรถมานะครับ แล้วก็ลองขับแล้วก็ต้องบอกว่าคือของเขาดีจริงๆสำหรับตัว GR Sport แต่แค่ว่ามันมาช้าไปหน่อย นึกออกไหม Hilux Revo เนี่ยเปิดตัว 2015 เนี่ย GR Sport ก็พัฒนาตามหลัง ก็ย้อนกลับไปเนี่ยกี่ปีก็คือกว่ารถคันนี้จะออกก็ใช้เวลาพัฒนา 3 ปี บางคนบอกเฮ้ย3 ปีทำได้แค่นี้เองเหรอนะก็คนละแบบนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองขับ นี่คือสิ่งที่เขาได้นะครับนี่จะเหมือนเราพวกเบาะนั่ง พวงมาลัยแต่จอนะจอเขาเป็นแบบเดิมของเราเป็นแบบใหม่ เป็น Apple CarPlay เป็น Android Auto แบบ Wireless เลยนะครับ จอทัชแต่เขามี JBL ครับเนี่ยชุดเครื่องเสียงเป็น JBL เนี่ยสวิตช์ Push Start แบบเก่านะครับ แล้วก็บันไดข้างที่หลายคนดูรูปบอกว่าโห side step เขาอะเป็นเหล็กสไตล์ออฟโรดเลย แต่คือดูแล้วมันไม่ได้ทำหน้าที่บันไดเลยนะ มันเป็น side step เพราะว่ามันแคบมาก มันยื่นออกมาตัวนิดเดียว เนี่ย แล้วก็ไอตัวท่อเหล็กเนี่ยก็เล็กมากๆครับ คือเหยียบไม่ได้ ก็นิดนึงอ่ะ มันก็จะเหยียบก็เหยียบได้แต่คิดเอาว่าถ้าเราใช้รองเท้าสไตล์ trail อ่ะ คุณนึกออกไหมเนี่ยรองเท้าสไตล์ trail เนี่ยมันเหยียบยังไงอ่ะเปิดประตูนะครับนี่มันเหยียบไม่ได้นะครับ เราก็จะก้าวข้ามขึ้นไปเลย แต่หน้าที่ของมันก็คือปกป้องเวลาขับข้ามก้อนหินแล้วก็เรื่องสำคัญวันนี้เขาก็ได้อธิบายนะครับ เรื่องของล้อยาง ก็โดยสรุปเลยนะฮะของสเปคไทยเราได้ยางดีกว่า เพราะว่าเราได้ BF Goodrich All Terrain TA KO2 เป็น King of Off Road อยู่แล้วนะครับ ตัวที่เป็น K model ข้างนอกเดี๋ยวผมพาไปดู เขาก็เน้นพวก Off Road หนักๆนะ แต่พอของออสเนี่ยพอติดรถมา เป็น Bridgestone Dueler แต่ก็เป็น All Terrain นะครับแต่ด้วย cost ด้วยราคาของไทยเราแพงกว่าเท่าตัวครับ KO2 เราก็รู้อยู่แล้วเนาะตัวหนังสือ White Letter ด้วย เพราะว่าทางนี้เนี่ย เขาวิ่งไฮเวย์ซะเยอะ ของเราก็ลุยก็ลุยจริงๆครับไฮเวย์น้อยแล้วก็ ขับลุยเลย นะของเขาเนี่ยประเทศเขาใหญ่ทางไกลไฮเวย์ยางแบบเนี้ยมันก็วิ่งทางฝุ่นได้นะครับแต่ออฟโรดหนักๆมันก็จะไม่เท่า KO2 ของGR Sport ที่ติดมากับรถที่สเปคไทย นะตัวนี้ก็จะเน้นเรื่อง ทางเรียบ 80% ทางลุย 20% นะ ฉะนั้นก็ของไทยสเปคดีกว่าเรื่องนี้สำหรับผมก็ว่าสำคัญนะ เพราะว่าคนทั่วไปเนี่ยก็ซื้อรถออฟโรดไปก็ไปเปลี่ยนเป็น KO2 อยู่แล้วแต่ของเขาให้ยางแบบนี้เพราะว่าเน้นลากเทรลเลอร์คือเขาลดค่าใช้จ่ายเรื่องยางไปแล้วเขาก็ไปเติมปลั๊กกับระบบเบรกด้านหลังไง เบรกเทรลเลอร์นะครับสำหรับลากตัวเทรลเลอร์นี่ เขามาเติมตัวนี้เขามี hook ให้ด้วยอันนี้อาจจะแค่ถอดออกนะครับเลือกได้ เนี่ยฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึง บอกเรื่องการขับขี่เขาคุยว่าดีในทางฝุ่นเนี่ย ดีกว่าแบบสปริงแน่นอนนะครับ แหนบแข็งแกร่งแล้วก็เอา shock absorber มาไว้นอกแชสซีแล้ว โช้คเป็น KYB monotube ขนาดใหญ่ นะครับดูโอ้เพาเบลเลอร์เบล่า ของเขาไม่มี sport bar นะครับ แต่ liner ของเขาใช้ local นี่เป็น GR ของเรา ติด sport bar ก็ต้องใช้ liner เดิมแล้วก็ตัดเว้า เพื่อจะยึดติดตัว sport bar และอีกตัวหนึ่งที่อยากจะพาชมนะครับตรงนี้ก็ นิดนึงนะว่าเขาก็เหนือกว่าเราจริงๆนะครับแต่ก็จะเป็นไอเดียว่า คนที่ซื้อ Hilux Revo GR Sport ไปนะครับอีกตัวหนึ่งที่ให้ร้านหาเบิกเนี่ยคือตัวนี้ กันแข้งแท้ของ Revo ตัว GR Sport จากโรงงานนะครับของออสเขาเป็นอลูมิเนียมอลลอยหนา 4 มิล ของไทยเนี่ย ก็เป็นเหล็กหนา นะเป็นเหล็กเหมือนใน Revo ปกติแหละกันแข้งพ่นสีดำ ครับฉะนั้นตัวนี้เนี่ย คือเฟี้ยวเลยนะฮะแล้วก็เขา CNC ฉลุตัวอลูมิเนียมอลลอยมาเป็น ลายรังผึ้งด้วยแบบสปอร์ตเลย ถ้าจะแต่งนะก็แบบว่าแนวออสเนี่ยผมว่าล้อยางยังไงล้อลายเดียวกันนะครับยางของไทยได้ดีกว่านี่ตัวนี้น่าหาเบิก นะครับเฟี้ยวเลย ได้เห็นรถสเปคออสแล้วนะฮะ ดูกันจุใจเดี๋ยวผมพาไปชม รถ คันที่เป็นต้นแบบในการพัฒนาไปครับ มาครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะฮะ กว่าจะมาเป็น Toyota Hilux Revo GR Sport นะครับไอ้นี่อะไร ตัวนี้ก็ Revo Sportivo นะฮะ แล้วก็ ตัว Tonga Concept เนี่ยทำไม่ได้ขายก็มีเหมือนกันโชว์เดี๋ยวไว้ มีเวลามาคุยกันนะครับมาชมคันนี้ก่อนจริงๆเมื่อกี้ก็เล่าไปแล้วเนาะคอนเซปต์ต่างๆนะฮะแต่ข้างในมันมีอะไรมากกว่านี้อันนี้ที่โชว์ได้ก็เลยอยากให้เห็นนะครับ ตัวนี้เป็น clay model นี่ ใครสนใจใครร่ำเรียนเรื่องการดีไซน์ต่างมาก็จะรู้ นะครับ ดินเหนียวนะครับในการ ขึ้นรูปรถตัวอย่าง ที่เป็นแบบว่าสเกล1:1เฮ้ยเดี๋ยวนี้หลายคนบอกว่า 3D Printing ก็ทำได้แล้ว นะครับจะมาขึ้น clay model ขนาดใหญ่1:1ทำไมนะปริ้นเล็กๆสแกนเข้าคอมแล้วก็ไปปรับนะครับ เขาก็ทำ นะฮะตัวเล็กเขาก็ทำแต่สุดท้ายเขาก็ทำตัวใหญ่ ดู ตัดสินใจนะครับผมไปดูตัวอย่างมาแล้วตัวเล็กเขาก็ทำ ผลสุดท้ายก็ต้องมาเข้าตัวใหญ่อันนี้โอเคใช้คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ CNC ขึ้นมานะขึ้นรูปหลัก นะ draft ขึ้นมาเสร็จแล้วก็ต้องมาใช้ นี่แรงงานคนเป็นงาน craft นี่ ก็ออกมาเป็นคันนี้ ให้ดูกัน นี่เฮ้ยอันนี้เท่ ฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วฝั่งหนึ่ง clay model ทำกันขนาดนี้เลยนะครับ ก่อนที่เขาจะปั้นเนี่ย มันจะเป็นก้อนดินน้ำมันมานะครับ เรียกดินน้ำมันจริงๆมันก็เป็น นะเป็นก้อนดินเหนียวนี่แหละ ต้องสั่งมาจากเยอรมันเลยนะครับเอาเข้าไป อุ่น ในเตาอบ พอมันนิ่มมันอุ่นมันร้อนแล้ว ก็เอามาขึ้นรูปมาแปะแบบนี้ นะครับ แล้วก็จะมีเกียงปาดของเขา นะในการเนี่ย ตัวนี้หัวตัวนี้เป็น คอมพิวเตอร์ก่อนนะเป็น CNC ตืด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  มาเกา นะครับ เกาให้เรียบเหลี่ยมคมแบบนี้พอทำได้นะครับ เนี่ยแต่พอ ต้อง shoulder line เนียนๆแบบนี้ก็จะใช้คนละเห็นไหม คนป้ายต่างๆนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ขัดของเขา นี่ฮะแต่ ก็ถ้าดินเหนียวทั้งหมดเลยมันคงเป็นไปไม่ได้เนาะ มันคงเยอะมากและหนัก แต่ไส้ในเป็นโฟม นี่ไส้ในจะเป็นโฟมก่อน นะครับอันนี้ความลับเขา มันก็ใช้แค่โครงเหล็กธรรมดานะครับเหล็กกล่อง ขึ้นรูป เป็น body รถแล้วก็เอาโฟมแต่โฟมตัวนี้เนี่ย ก็ต้องใช้เครื่อง คอมพิวเตอร์นะครับ CNC ในการ ทำตัว draft ตัวหยาบของมันก่อน นี่ฮะ ดูก่อนจะมาเป็น Revo GR Sport โอ้วันนี้ มาเห็นกัน แล้วก็ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ นะว่า ของไทยเราอะสเปคดีกว่าเพราะที่ออสเขาได้ยาง all terrain ซึ่ง all terrain ของ Bridgestone เขาก็ไม่ได้ดังอะไรเขาดังแบบว่ารถใช้งานเนี่ย เขาดังอยู่ นะครับทนถูกนะแล้วก็ ถือว่าเรื่องเสียงเรื่องความเงียบเนี่ยใช้ได้ แต่ดูตัวที่เขาพัฒนาสิ ใน K Model จริงๆนะครับตอนที่เขา develop เขายังเอามาจับคู่กับ BF Goodrich All Terrain TAKO2 เลย นะครับคือมันเกิดมาแบบนี้ นะครับแต่ตอนเขาขายที่ออสเขาก็เลือกอย่างอื่นไงเนี่ยเลือกบันไดเหล็ก อะไรอย่างเงี้ย เลือกแผ่นอลูมิเนียมใต้ท้องให้มันสวยๆเข้ากับรถเขา เลือกยางที่มันถูกลง นะแล้วก็อาจจะลูกค้าเขาเน้น on road ด้วยนะครับ แต่ของไทยเราได้แบบนี้มาจากโรงงานเลยครับก็ถือว่าได้ของดีใช้ได้เลยไม่ต้องเปลี่ยน ใครที่ได้ชมคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆนะครับคุณจะตื่นเต้นหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมตื่นเต้นนะเพราะว่าพวกเราเนี่ยที่มาก็มาหลายช่องเนาะ แต่บอกเลยว่าเป็นยูทูบเบอร์เป็นสื่อสารมวลชนเป็นบล็อกเกอร์กลุ่มแรกของโลก ที่โตโยต้าเขาเปิดให้เข้ามาเยือน ในสถานที่แห่งนี้ ก็คือ Center of Excellence ของ Toyota Motor Corporation Australia ไม่ได้เข้ามาง่ายๆนะครับสื่อออสยังเข้าไม่ได้เลย วันนี้มันขายแล้วนะฮะเขาก็โชว์อะไรที่มันขายแล้วยังมีความลับซ่อนอยู่มากมายนะครับแต่ก็เป็น เรื่องที่ดีนะที่เขาจะบอกเราว่า แฟนๆโตโยต้าแฟนๆ Hilux นะครับที่เคยแบบโหแบบ FORD มีนั่นมีนี่อาจจะแบบรู้สึกผิดหวังผมว่าเขากำลังจะบอกอะไรกับเรานะว่ารถกระบะของโตโยต้าให้ความสำคัญมากๆกับลูกค้าชาวไทย นะครับเอาสื่อไทยมารับมาฟังมาให้เห็น เพราะดูจาก feedback นะจริงๆแล้ว รถถือว่าขายได้ใน ปริมาณที่เขาก็คงไม่คิดว่าจะขายได้ขนาดนี้รถมันคัน1.5 ล้านนึกออกไหมครับมันก็ไปได้ของมันแต่ในอนาคต มันจะมีอะไรออกมาอีกมากมายนะครับแล้วเขาก็บอกหมดนะวันนี้ไม่ได้ปิดเส้นทางเลยว่าต่อไปจะเป็นยังไงเพียงแต่ว่าสำหรับ Hilux GR Sport เนี่ยมันทำบนพื้นฐานของ body เดิม ตรงนี้เขาก็ทำมาให้ดีที่สุดแล้ว ทดสอบแบบเป็นแสนกิโลเมตรคือทำทุกอย่างบนพื้นฐานของ body เดิมนะดีไซน์ออกมาแบบนี้เขาก็บอกว่าของเขาดีแต่สิ่งที่บอกได้อย่างหนึ่งในอนาคตตลาดกระบะเดือดแน่นอนนะโตโยต้าเขาบอกเราเลยว่าไม่ทิ้งแน่นอนในเรื่องการพัฒนารถกระบะแล้วเดี๋ยวมันจะมาแบบ full line up นะฮะต้องติดตามชมกันนะครับแต่สำหรับใครที่ต้องการใช้งานนะฮะแล้วก็อยากไปให้สุดรอเจนหน้าไม่ไหว ถ้าให้ฟันธงเลยว่า gen นี้น่าเล่นหรือเปล่าสำหรับ Hilux Revo GR Sport ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าเงินน่าเล่นมากๆ แต่จริงๆนะครับผมคุยกับหลายคนนะก็เห็นตรงกันว่าก็ไม่คิดว่า Toyota จะเคาะราคานี้ถือว่าถูกไปด้วยซ้ำกับความเป็น Toyota ไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ย Toyota ขายอะไรแพงๆก็ได้นะครับของที่เขาใส่เข้าไปนะครับพื้นฐานเครื่องยนต์นะการปรับปรุงเครื่องยนต์ล้อยางไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันเปิดมา 3 เดือนขายไป 700 กว่าคันนะครับราคาค่อนข้างดีเลยเทียบกับสมรรถนะนะครับถูกไปด้วยซ้ำนะใครรอไม่ไหวบอกเลยว่าเล่นได้นะอาจจะมีแค่ว่า เราเห็นของเขาที่นี่เนาะเขามีสี silver โอ้โหสวยจริงๆนะครับก็ลอง feedback ดูกับทาง โตโยต้าเนาะไปคอมเมนต์ที่เพจ มีกระแสอาจจะได้เพิ่มนะครับวันนี้บ้านเรามีขาวแดงดำ แต่ที่ออสเตรเลียเนี่ยเขามีสี silver สวยมากนะครับเป็น metallic ก็ฝากติดตามชม คลิปอื่นๆในซีรีส์นี้มาเยือนออสเตรเลียไม่จบคลิปเดียวแน่นอนนะฮะวันนี้แค่มาดูว่าบ้านเกิดของมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราจะเอามันไปลุยใน Outback Outback ก็คือที่ห่างไกลความเจริญนะครับถนนแบบก้อนหินแดงๆนะก้อนใหญ่ๆคมๆทางฝุ่นยาวๆเดี๋ยวขับรูดกันมันๆนะครับยังไงฝากติดตามซีรีส์ Toyota Hilux Revo GR Sport ลุย Outback ออสเตรเลียของผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้โหของแท้ครับ